สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับผม สวัสดีนะครับพลายอ๊อดนะครับ วันนี้ก็แต่เช้าเลยนะครับ ต้องพากันออกกำลังกายนะครับ นี่ฮะ ต้องบอกว่านี่เนื้อตัวก็มอมแมมทุกวันนะ เพราะว่าฝนตกนะครับ แฉะเลยนะครับผม ถนนก็ลำบากครับเดินช่วงนี้ นี่พลายอ๊อดนะครับผมไปออดไปออดไปเร็ว ไปเร็ว เนื้อตัวมอมแมมมากเลยนะครับ เช้านี้นะครับผม นี่แหละครับผมนี่แหละชีวิตของพลายอ๊อดของเรานะครับ ซึ่งเป็นช้างที่อยู่นอกโรงนะครับ ก็ทุกเช้านะครับ ก็จะตัวมอมแมมนะครับ เพราะว่าเล่นโคลนนะครับผม <laughs> ก็เมื่อคืนก็ฝนตกนะครับ แต่เช้านี้อากาศดีนะครับผมไม่ได้ตกนะครับอ๊อดไปเร็ว ไปลูกไป ถนนก็ไม่ค่อยดีนะครับ มาลูกมาดูถนนนะครับ ดูว่าอ๊อดจะลงได้หรือเปล่าครับ ดูการลงเขานะ นี่ลื่นมากนะ เป็นดินแดงนะครับ เบรกดีป่ะเนี่ย <laughs> ไปเร็วไป โอ้โหเบรกดีมากเลยนะครับผม <laughs> ไปเร็วไป นี่นะครับ ก็เป็นวันที่เราออกกำลังกายครับ ทุกเช้าเลยนะครับผมแล้วนะครับ มาเนี่ยอ๋อได้ฝั่งนี้ลูก เพชรนะเพชรนี่นะครับผมโอ้โหรับแดดยามเช้านะครับ วันนี้นะครับผมดูครับอากาศดีมากเลยนะครับผม นี่นะครับพลายอ๊อดของเรานะครับ มาเป็นไหมมากินหญ้าอร่อยอร่อยนะครับ เช้านี้ก็หอบหญ้านะกินไปด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวเราก็คงจะต้องไปอาบน้ำกันนะครับผมนี่ช้างพลายก็มีงาครับแทงดินทุกวันนะครับผมหลักก็แฉะนะครับ แต่ช่วงกลางวันนี้เราก็จะย้ายนะครับ ช่วงกลางคืนเราก็ผูกตรงนั้น เราจะทำหลักใหม่อยู่นะครับ ช่วงนี้นะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ทำเลยนะครับผม เนื่องจากรถเราก็ขึ้นมาไม่ได้นะครับ ต้องปรับที่ก่อนนะครับผมนี่นะพลายอ๊อดนะครับผมโอเคนะเราจะพาอ๊อดไปเดินออกกำลังกายกันเลยครับผมไปกันเลยอ๊อดไปแล้วไปไปไปไหนมันนี่นะครับเร็วมามานี่มาเร็วไม่เรียกก็จะกินครับนี่นะพลายอ๊อดนะครับนี่นะครับผมตอนนี้เราก็อยู่บนหลังพลายอ๊อดนี่ครับโอ้โหอ๊อดหิวอีกแล้วนะครับผมอ่ะเรามีน้ำอ้อยนะอ๊อดนะอ่ะกินหน่อยนะครับน้ำอ้อยนะครับผมนี่นะครับก็ห่อไปด้วยนะฮะยังไม่หมดนะเสบียงที่ห่อไปนะครับผมวันนี้เราอยู่หลังช้างนะครับผม นี่นะครับสวัสดีตอนเช้านะครับผมก็อยู่กับพลายอ๊อดของเรานะครับผม โอ้โหนี่ดูดิครับ ไม่ต้องพูดเรื่องสกปรกนะ เรานั่งบนหลังช้างทุกวันทุกเช้าเนี่ยเราคือ ไม่ได้อาบน้ำนะครับเราก็คือเราต้องวนออกกำลังกายก่อนแล้วก็กลับมาอาบน้ำนะครับผมก็เลย นั่งบนโคลนนี่แหละนะครับผมนี่นะ มาถึงที่บริอาบน้ำเราก็ไปอาบที่หลังนะครับผม โอเคนะครับไปเรื่อยๆนะครับผมไปกันเลยนะครับผม ไปลูกไม่มีแล้วดูนะครับนี่ ไปเลยนะครับ นี่นะครับบรรยากาศวันนี้ กับธรรมชาติบนดอยที่ปางของเรานะครับอากาศสดชื่นทุกเช้านะครับผม สูดอากาศเย็นนะครับผมนี่ ด้านหลังครับจะเป็นสีดอนะครับ 2,000 กับ คุณยายแม่มาคุณยายคุณศึกครับด้านหลัง โอเคนะครับไปกันต่อนะครับนี่นะครับก็สกปรกมากเลยนะนี่ <laughs> นี่นะครับดินเยอะมากเลย เราก็นั่งไปงั้นแหละนะครับผม ผ้าที่มาด้วยทุกวันนี้ก็เปื้อนโคลนทุกวันนะครับผมบอกเลยว่า เราอยู่กับช้างครับ ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับผม อีกแล้วนะครับโดมบรรยากาศนะครับผม นี่นะฮะ อากาศดีมากนะครับเช้านี้นะครับหมอกยามเช้านะครับ แสงอาทิตย์ยามเช้านะครับผมกับพลายอ๊อดของเรานะครับจอมหิวนะครับ ย่ามีก็จะเอาไม้ไล่อีกออสระวังดีดตาพ่อนะลูกไปไปก่อนเนี่ยไม้จังบางทีเขากินนะครับเราก็ ไม่สังเกตดูไม้นะครับดีๆก็บางทีก็ดีดเราได้นะครับผม ในไร่นะครับที่โค้งๆแบบนี้นะครับช้างก็กินได้หมดนะครับผมนี่ฮะ นี่จะเป็นรั้วนะครับไม่มีรั้วนี่คือเข้าไปกินได้เลยนะ โอ้โหนะครับผมนี่ ถนนครับดูหลังพายอ๊อดหน่อยนะครับผม สนุกสนานกันยามเช้านะครับทุกเช้าเราก็ออกกำลังกายนะครับผม อากาศดีนะครับรับบริการ อากาศที่สดชื่นนะครับลมเย็นสบายนะครับ นี่หมอกยามเช้าอ๊อดเอ้ยพอแล้วนะ โอ้โหนะครับผมนี่เอาจนได้นะสูงมากเลยนะ ดูดิ พอแล้วนะพอแล้วนะเดี๋ยวดีดนะอย่า พอแล้วลูกไป พอแล้วไป โอ้โหเดี๋ยว ไม้จะดีดเรานะไม่ใช่นะ ไปเร็วอันตรายลูกไป ไม่ต้องกินเยอะเดี๋ยวค่อยกิน เดี๋ยวไปเอาหญ้าไปกินที่หลักแล้วกันไป บรรยากาศยามเช้านะครับผม ถนนเราที่เราเดินทุกวันนะครับนี่นะครับ กับพายอ๊อดสุดหล่อของเรานะครับที่ยัง หอบกินอะไรอยู่เลยนะครับผม ตอนนี้เราก็มาดูจังหวะในการโยกหัวพลายอ๊อดในการเดินนะครับผม นี่นะครับ นี่นะมีไหล่ด้วยดูไหล่ด้วยไหล่เขาก็ นี่ฮะ ซ้ายขวาซ้ายขวานะสนุกนะครับการนั่งบน ตรงคอช้างนี่จะนุ่มมากนะครับเพราะว่ามีแต่ไขมันนะครับผม เรานั่งหลังตอนนี้นะเราอยู่หลังพลายอ๊อดนี่คือนั่งตรงนี้นะฮะจะเป็นตรงที่ ส่วนโค้งของกระดูก <laughs> กระดูกสันหลังนะครับ แต่ก็ไม่ได้แบบนั่งเหมือนคอนไม้นะก็ยังมีนุ่มอยู่นะเพราะว่าเขาจะมีหนังอยู่ แต่ตรงที่นั่งคอนี่คือจะนุ่มกว่าที่สุดของเขาแล้วนะครับผม นี่ก็จะมีเพื่อนๆนะนี่จะเป็นนุ้งหนิงนะครับเบอร์เรนเนสซอรี่นะครับจะมี คู่หูนะครับที่อยู่ด้วยกันนะก็จะมีนุ้งหนิง อีกเชือกอยู่ฝั่งนู้นนะครับน้อยใหม่นะครับผมก็ เป็นเพื่อนรักเพื่อนซีกันนะครับผมอีกเชือกหนึ่งอยู่ฝั่งนู้นนะ ตอนนี้ก็สวัสดีตอนเช้านะครับควานก็มาเก็บอึอะไรพวกนี้นะครับผม ก็เดินออกกำลังกายกันสายๆหน่อยนะบางเชือกนะครับผมวันนี้เรามาเช้าหน่อยนะครับเลย เพื่อนๆบางทีอาจจะยังไม่ทันนะครับผมนี่ กินหญ้าอยู่นะครับนี่พลายอ๊อดเรา วันนี้ตอนเช้าๆเลยนะครับผม มาโยก คอโยกไหล่กับพลายอ๊อดนะครับผม เดินกันตอนเช้าๆเลยนะครับ แสงอาทิตย์ยามเช้าครับอุ่นมากนะครับผม ตอนเช้าๆมากเลยนะครับที่นี่ หมอกเต็มนะครับ หมอกยามเช้าคืออากาศเย็นมากเลยนะครับผม นี่ฮะ ตอนนี้พระอาทิตย์ออกแล้วนะครับผม ขอรับแสงอาทิตย์นะครับอบอุ่นมากนะครับผมบรรยากาศก็สดชื่นนะครับ เดินไปกับพลายอ๊อดของเรานะครับผมนี่นะฮะ ก็ยังกินหญ้าเหมือนเดิมนะครับผมนี่ หอบหญ้านะครับไม่หมดนะครับผมก็ยังกินได้อยู่นะครับ นี่นะครับผม เอานะครับผมเดี๋ยวเราก็จะใกล้จะถึงที่บริเวณช้างอาบน้ำแล้วนะครับวันนี้เราคงจะต้องอาบน้ำดีๆหน่อยนะครับผม นี่อาบน้ำทุกวันนะฮะถ้าไม่อาบน้ำก็โคลนอาจจะเยอะกว่านี้นะ อันนี้คือเมื่อคืนนี้เองนะครับก็เมื่อคืนรู้สึกว่าจะเล่นไม่ค่อยเยอะนะ ฝนตกเมื่อคืนนะฮะ ปกติก็จะ เต็มนะครับเต็มเนื้อเต็มตัวนะครับโคลนนะครับผม วันนี้ถืออากาศดีมากเลยดูพลายอ๊อดนะฮะ นี่ฮะ ไหล่เขานะครับผม เสียงการกินหญ้านะครับ ขบเคี้ยว ไปออกดิ เอาละครับตอนนี้เราใกล้ถึงที่ลำธารแล้วนะเราไม่อาบน้ำธารนะครับผม เพราะว่าลำธารตื้นมากนะครับช้างใหญ่นะครับคืออาบน้ำไม่ท่วมตัวนะครับตรงลำธารด้านล่างอย่างนี้นะครับ ก็จะมีที่เดียวครับที่เราอาบประจำคือข้างบนนู้นนะครับผม อันนี้จะเป็นด้านล่างนะครับก็จะเป็นลำธาร ไหลนะครับ ไม่ลึกนะครับผมตื้นมากนะครับคือช้างอาบน้ำไม่ได้นะครับถ้าอาบที่ลำธารเราก็ต้องขัดนะครับผม วันนี้เราอาบที่ฝักบัวดีกว่านะครับเราใช้ ความดันแรงของน้ำดีกว่านะครับฉีดนะครับผม โคลนก็จะออกหมดนะครับอาบที่ลำธารอาจจะไม่หมดนะครับผม อาจจะต้องเหนื่อยกันหน่อยนะฮะ ไปกันเลยนะครับไปกันต่อนะครับเรื่อยๆนะครับนี่ สนุกสนุกนะครับวันนี้ตอนเช้าๆนะครับ มาชมพลายอ๊อดหน่อยนะครับหลังช้างเป็นไงฮะโอ้โหนะครับหิวบน หิวนะครับผม อ้อยนะนี่งวงเขาไม่ถึงวะเนี่ยอ่ะบน เอาได้ น้ำอ้อยหน่อย นั่นแหละไปลูกไป นี่ ตอนเช้านะครับผม ไปเร็ว ไปต่อนะครับ เดี๋ยวเราจะอาบน้ำกันหน่อยนะครับผม ไปเรื่อยๆนะครับทุกคน จะถึงที่อาบน้ำแล้วจะเป็นที่พักควานนะครับผม มันจะเป็นพายนาโบนะ เอาได้ไป นี่เป็นห้องแถวนะครับจะเป็นที่อยู่ของควานนะครับผม ธรรมชาติมากนะครับผม ไปเรื่อยๆนะครับ เอาละครับตอนนี้ถึงแล้วนะครับบริเวณช้างอาบน้ำของเรานะครับ นี่เราก็เดินทางมาถึงที่เราต้องอาบน้ำกันแล้วนะครับผม ก็มีเหล่าช้างอยู่นะอาบน้ำก่อนหน้านี้นะครับนู่น บรรยากาศของเรา นี่นะ นั่นไงก็จะเป็นพลายทองเพิ่มนะครับผม อาบน้ำอยู่นะครับเห็นไหมน้ำไม่แรงนะรู้สึกว่าน้ำไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ เราช้างก็อาบน้ำกันนะครับผมนี่จะเป็นท้องสานะครับด้านใน ออสดื่มน้ำไหมลูกนี่จะเป็น ที่ดื่มน้ำหน่อยอ้าวไม่ดื่มน้ำไป อาบน้ำข้างหน้านะลูกไป เดี๋ยวเราจะพาออสไม่ดื่มน้ำนะครับเช้านี้นะ อ่ะสวัสดีครับตอนนี้เราจะออสอาบน้ำนะครับผมนี่ นั่งลงอ่ะออสนั่งลง นั่งลงดิ นั่งลงลูกเดี๋ยวอาบน้ำก่อนนั่งลง กินหญ้าอยู่ครับนั่งลงก่อนอ๊อดนั่งลง นั่งลง นั่งลงมา นั่งลง นี่จะอาบน้ำทีไรเนี่ยลีลาหน่อย นั่งลงดิลง ลงลงนั่งลง นั่งนั่งลงนั่งลง นี่นะครับผมนี่ เราจะอาบน้ำนะครับนี่นะครับ นี่ดูท่านอนของเขาก่อน <laughs> โอเคนะครับนี่นะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะอาบน้ำกันนะครับดูว่าสะอาดแค่ไหนนะครับดูยังกินน้ำอยู่นะครับกินหญ้าอยู่นะครับผมนี่ น้ำไม่ดื่มนะวันนี้ นี่นะครับดูสภาพเขาดิครับ ด้านหลังด้วย โอเคนะครับผม วันนี้เราจะแค่ล้างโคลนออกก็เฉยนะครับคง ไม่ได้ขัดกันนะครับผม ดูครับนี่ทองเพิ่มนะ พายหนึ่งนะครับนี่ ก็อาบน้ำ ตรงนี้นะครับออสอาบตรงนี้นะครับผมออสได้แป๊บหนึ่งนะลูกออสนอนดิ โอเคครับตัวอาบน้ำพายออสกับเรานะครับผม เดี๋ยวมาดูจะรอเหลาขนาดไหนนะครับไปกันเลยครับ นี่นะครับเดี๋ยวจะดู ว่าจะรอเหลาขนาดไหนนะครับไปกันเลยครับผม อ้าวสวัสดีครับนี่ก็อาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับผม เช้านี้ก็ท้องไม่เต็มนะครับผมก็ เดี๋ยวออกกำลังกายตอนเช้านะครับอาจจะยังไม่ได้กินหญ้านะครับกินเล็กน้อยนะครับคือยังไม่ได้กินเต็มอิ่มนะครับผม น้ำก็ไม่ดื่มนะโอ้เช้านี้นะ อาจจะดื่มตอนบ่ายๆนะอากาศร้อนๆหน่อยนะออสได้ไหมมาเร็ว โอเคนะครับก็อาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะพาออสไป กินหญ้าต่อนะครับออสเอ้ยยาลูกมา เดี๋ยวนะ มาเร็วมาขึ้นมาเร็ว ไปเอาหญ้าเขาลูกมาเร็วมา มา มาขึ้นมาเร็ว เอานะครับผมก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ครับนี่นะฮะเป็นการ ออกกำลังกายกันตอนเช้านะครับกับพายอ๊อดของเรานะครับอาบน้ำไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็เช้านี้ครับ ก็คงต้องอาบน้ำเราต้องไปกินหญ้ากันต่อนะครับผม ก็ชีวิตประจำวันของเราก็ประมาณเท่านี้นะครับผม ให้ดูรอบๆหน่อยนะ ว่าเราหุ่นเป็นไงบ้างนะครับ อยู่ในช่วงขาลงนะครับผม ยังไม่ได้ช่วงขาขึ้นนะฮะตอนนี้ โอเคนะครับกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสวัสดีนะครับ